เปิดงาน ด้วย ยอดสุดอาหาร แห่งสุดยอด เขาจะว่าไงล่ะก็สุดยอดเนาะ เขาเรียกว่าอาหาร สูงสุดวันเถาะ สูงสุดสุดยอด ก็คือ ยอดมะพร้าวครับผม นี่ เอามา นี่ ยอดมะพร้าว กับไก่ ไก่บ้าน สับเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วมื้อนี้สิทำการ ผัด เครื่องก็เรียบร้อยแล้วครับ ใส่เคยพร้อมหรือกะปิตำใส่แล้วบ่ เรียบร้อย ใส่เคยใส่กะปิ อันนี้คือพระเอกของงานนำ แล้วก็ มีไก่
ไปงาม
อ๋อวันนี้
โอ้
ใส่เครื่องลงไป
นี่เนี่ย
สูตรพี่จ้ามานี่เชฟใหม่ ใครสิเด็ดกว่ากัน นานๆได้นี่มื้อนี้ออกโลงเองว่าซั่น
จะบอกตาย
ประชันกันเบิ่ง ตายพักเยอะ
บ่เผ็ดกับบ่เผ็ด
บ่เฮ็ดก็เข้ม
บ่เผ็ดก็เข้มมีสองอย่าง
เอา
แกงกับผักกับมันหมดต้น
สไตล์ใส่สไตล์มันเนาะการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ก็ว่ากันไป
แม่มือผักเลย เฮ็ดบ่เดียวมือผัก
หอมฉุยเลย หอมห่วยๆ นี่แหม่หน่อยๆ ตัว
เฮ็ดเอา
ใส่ลงไปไก่บานหลังจากไก่ที่เราสับไปเรียบร้อย ไก่เรื่องแต่มือเฮ็ดไอ้ พุ่นละรอบเชฟใต้มันเฮ็ดเพิ่นบอกว่าเรือไว้ เอา พอดีเลยลงตัว เมนูนี้ ผู้มักกินนี่ล่ะ อีหลีนี่มักแฮงเพราะว่ายังกินเกิดติดใจมาแต่จงหน่อยให้ได้กิน
หน่อยเฮ็ดเสีย
แซ่บนี่กินรสชาติกินแบบนี้ล่ะแต่ว่ารสชาตินี่ ก็ มีเล่าล่ะเฮ็ดสูตรนี้ได้สุดยอดอีหลี เนี่ยก็เรามาจากใต้พุ่นละเฮ็ดสูตรใต้นั่นละ หอมเอ้ย หอมห่วยหอมห่วย เอาให้เพิ่นร่วนไก่ก่อนเนาะร่วนไก่กับ เครื่องแกงก่อน ให้มันเข้ากัน
น้ำเนี่ย
ขาดบ่ได้ก็คือน้ำล้างครก
เสียมันตัวนี้นะวะ
อ้าวนี่แหละ น้ำบ่ต้องจำเป็นต้องเยอะ มันน้ำหลายแห้ง
เออบกไปวะเนี่ย
จังเติมอีกอ่ะรอครับพี่น้อง รอน้ำบกโอ้ยสีสัน ว้าว
กะเพรามา
เด็ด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  ใส่สุดยอดลงไป คือ ยอดมะพร้าวครับ เรียกว่านออ่อนมัน แหนงอ่อนปลายมันปลายยอด มันจะมีความ หวานมัน กรอบ ปุดๆแซ่บละก็ อีกอารมณ์หนึ่งก็คล้ายๆหน่อไม้แต่ว่า มันจะมีหวานมันหน่อไม้อาจจะออกขมเนาะ อันนี้คือบ่ต้องต้มอะอันนี้คือฝานใส่ได้เลย เท็กเจอร์มันนี่เข้ากันเลยละ กับ ไอ้กับแกงกับผัดแบบนี้ ใส่กับเครื่องไต่เด็ดใส่กับเคย กะปินะ แล้วพริกไทยเข้าไปมันจะ หอมบวกกับกะเพราลงจักหน่อย โอ้ยเบิ่งสีสันก่อนพี่น้องโอ้ย เห็นแล้วน้ำลายสอเขา น้ำลายไหลเลยทีเดียว
กินได้บ่
ที่แซ่บบ่เท่านั้น พี่จาว่า ห่างตะพี่มากอะ เดี๋ยวแต่
บ่ใส่แต่พี่จักเทื่อใส่แต่ตะหลิว
แซ่บแต่ตะหลิว อยู่เฮียนเฮ็ดอยู่แต่ว่าออกมาข้างนอกซุมื้อนี้เชฟหลาย หากินลูกเดียว มื้อนี้เชฟ
ผ่านเฮ็ดแล้วบ่ได้เลยเนาะ
<laughs> บ่ได้ มื้อนี้เชฟ มื้อนี้เชฟประจำเพิ่นเดินทางออกไปภารกิจข้างนอก ก็คงค้างคืนคืนหนึ่งเพิ่นว่า เอาเจอกันเฮา กับเมนูนี้ ผัดไก่ใส่ ยอดมะพร้าวครับ รอแซ่บ รอชมนำกันครับผม เอา
รสได้บ่
หลับตาครับใส่ลงไปแล้ว
รสดี
รสดี รสนัวหรือแป้งนัวก็ใส่
แป้งนัวนำกัน
แป้งนัวอยู่นำกันใส่บ่หลายเพิ่นสูตรเชฟดำเพิ่นสิ บ่ค่อยเน้นคือเชฟไอ้กระต่ายบ่ยากได้เบิด เพิ่นนี่ใส่โอ้โหโหอีหลีกูกล้าเว้าเลยเห็นทุกรอบ ว่าถุงหัวปาดใหญ่ไปหน่อยเพิ่นว่า เขาล่ะครับ
ใส่น้ำตาลบ่นี่
ใส่แหน่ตัว ยื้อใส่เข้าไปน้ำตาลครับพี่น้อง
เชฟดำกับเชฟตาย ต่างกันบ่ เชฟดำสิเด็ด
ใส่น้ำตาลเข้าไปจ้า
แต่ว่าเชฟดำสิเด็ดกว่าเด้
เสียบมัน
เกียดเกียด
ไผสิเด็ด
เสียบประจำ
เอาบ่บ่เห็นเช้าเบิดตัว
เบิดตัว
เอา
กินมื้อเช้าโอ้กะเพรา
กะเพราเข้าไป หอมซื่อๆมีแต่ดอก
เอา สีสัน เฮ็ดจั่งใดแล้วมันเด็ดบ่ได้มีแต่ดอก เอาแต่กินมันอะไรน้อยๆ กะเพรายามแลงก็ประมาณนี้ล่ะ แต่ยังดีมันมีให้เด็ด สิเด็ดมาหลายก็เกรงใจเพิ่นได้เบิดต้นของเพิ่นนี่ อู้ จัดเถอะ มื้อนี้บ่มีหยังเพราะมันเตรียมวัตถุดิบมันมีไว้แล้วอยู่แล้วนะ เป็นไงพี่จ้า
บ่แซ่บ
แต่มันนัว
เออ
ตัว อย่าเข้มเลย อย่าเผ็ดอย่าเข้ม
เข้มเข้ม
พอดีกลาง
เอาแบบบักอองบอกเข้ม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  ตอง เข้ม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 ว่าซั่น จ้วกโลดโอ้ ต้องการแค่น้ำซุป ขอบอก ก็จะหน้าตาเป็นแนวนี้พี่น้อง แซ่บมานัวนำกันเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์กดกระดิ่ง เอองั้นละเดี๋ยวก็จิบไปนำละ กินไปเรื่อย นี่อุ้ย จัดเถอะ สีสัน เอาครับพี่น้อง แจ๋วอุ้ย มาแซ่บมานัวนำกันเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาละเหลือไว้
ผัดกับข้าว
ผัดกับข้าว
เคยกินอยู่บ่
ผัดไก่ผัดกับข้าว
ผัดยอดมะพร้าว
ไก่เหลือดิ ก็เป็นแบบนี้ล่ะหน้าตามัน เบิ่งบาด ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง โอ้ยังบวงเลย
กระสอน
เอาซิมเบิ่ง
คือว่า
โอ้ เขาแรงพญากือเด็ดบ่ เอา เอาไปไหน เผ็ดบ่ ฮ้อน
ฮ้อน
ออกฮ้อนออกเผ็ดเอาพริกไทยนำแน่เด้ แกงใต้จังซี่ล่ะ เราต้องกินให้ครบทุกภาค ต้องเข้าใจอาหาร
นี่คืองาม
พื้นเพเขานำไดไว้ว่า
นี่ครับ
อีสานก็ส่วนอีสานเด้ ภาคใต้ก็ส่วนภาคใต้เด้ มันต้องมีรสชาติเอกลักษณ์มัน เหลืองๆ ไก่บ้านเฮาโอ้ย
เรื่องไก่บ้านหนึ่งเรื่องขี้หมิ่นนี่
เรื่องขี้หมิ่นบ่ เลี้ยงเออ
ขมิ้นขมิ้นนุ่งหน่อยบ่
มุ่นมากนุ่งหน่อย เราเป็นคนนำเข้า อ่ะ กินเพื่อพี่น้อง